สวัสดีครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลนะครับ วันนี้ไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับการรักษาหรือแบบมา นวดหรือมาดัดกระดูก ให้ดูนะครับ แต่ ที่ต้นเดือนพฤษภาที่ผมไปมาเนาะวันที่ 30 เมษาจนถึง 11 พฤษภานะประมาณ 10 วัน ผมก็มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมวิปัสสนานะครับ ที่เขาใหญ่โคราชนะครับ เป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอ็นก้านะครับ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะครับ ท่านอาจารย์โกเอ็นก้าก็มีตามทั่วไปเลยในเน็ตใน YouTube นะครับ มีคนไปปฏิบัติธรรมมาเยอะผมก็ได้ยินมาจากเพื่อนจากรุ่นพี่ที่ไปมานะครับ แล้วก็เหมือนสนใจด้วยบางครั้งก็เด้งขึ้นมานะครับใน YouTube ก็ได้ดูไปสักระยะหนึ่งก็น่าสนใจเพราะแบบ มันดูแบบ แรกๆก็ดูแบบดูเคร่งเครียดดูแบบแบบจริงจังดีเนาะในการปฏิบัติแบบ10วันปิดวาจาปิดมือถือเลยเพราะส่วนใหญ่ที่ไปก็จะเป็นแบบ 2-3 วันหรือแบบปฏิบัติทั่วไปแล้วแต่เราจะไปเนาะ อันนี้ก็แบบจริงจัง10วัน เราก็อุ๊ยเยอะอยู่นะ10วัน แต่คือเดี๋ยวจะมาพูดแบบหลังรายละเอียดขั้นตอนการ สมัครหรือระเบียบวิธีการก็หาดูได้ก็มี หลายคนโพสต์ใน YouTube นะมาแนะนำว่าวิธีการรายละเอียดต่างๆให้ทำอะไรบ้างใน10วันนี้แต่ผมจะขอพูดแบบสั้นๆลัดๆที่แบบรู้สึกเราอยากพูดความรู้สึกที่แบบไปปฏิบัติธรรมมาเนาะ10วัน คือผมว่ามันดีมากๆนะศูนย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์โกเอ็นก้าดีคือคำว่าดีก็คือ มันเข้าถึงง่ายเข้าถึงทุกคนได้เลยไม่ว่าจะศาสนาใดไม่จำกัดไม่ว่าจะเพศใดศาสนาใดชนชาติใด ก็สามารถแบบมาเข้าร่วม คอร์สปฏิบัติธรรมของอาจารย์โกเอ็นก้าได้นะครับ แล้วก็คือแบบ คือธรรมะที่อาจารย์โกเอ็นก้าสอนหรือบรรยายนี่ก็คือมันเข้าใจ ง่ายเป็นคำที่แบบเราเข้าใจเลยมันเป็นคำแบบสากลแบบอย่างเช่นการรักษาศีลนะมันก็สากลก็คือแบบไม่ไป ทำร้ายใครไม่พูดปดไม่ขโมยของคนอื่นไม่ดื่มสุราไม่ อะไรแบบนี้คือมันก็ทั่วไปแล้วก็ มันเข้าถึงง่ายพอเราปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์ตามคำบรรยายของอาจารย์ มันก็เกิด ความสงบสุขเกิดความสุขเกิดความที่มันไม่เคยไปเจอที่ไหนในการปฏิบัติธรรมที่แบบมันเป็นแบบคำอาจารย์พูดเลยก็คือให้ดูความจริงให้รู้ความจริงวิปัสสนาคือรู้เห็นตามความเป็นจริงหรือแบบสัจธรรมในสิ่งนั้นๆ คือไปมาเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกว่าแบบ 3 วันแรกเนาะก็จะให้ดูลมหายใจอานาปานสติพอ3วันแรกผ่านไปก็ให้วิปัสสนาก็คือคิดทุกสิ่งตามความเป็นจริงมีสติรับรู้ทุกการเคลื่อนไหวเช่นเราได้ยินเราก็รู้ว่าเราได้ยินเย็นเราก็รู้ว่าได้เย็นหรือมีอะไรไต่มีอะไรคัน ในร่างกายเราให้อยู่แต่ในร่างกายเรารับรู้ความรู้สึกก็คือสตินั่นแหละรู้ทุกอย่างเคลื่อนไหวการพูดการจานี่พูดออกไปเรารู้ปุ๊บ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 สติเรารับรู้ทุกอย่างเสียงแสง ต่างๆรับรู้ไม่ใช่ว่าปิดกั้นเวลานั่งเหมือนเรานั่งเนี่ยได้ยินเสียงปุ๊บ เนี่ยเสียงเพลงปุ๊บเราก็รู้ว่าได้ยินพอรู้แล้วเนี่ยนี่หลักสำคัญเลยนะครับหลักการปฏิบัติหลักการแบบที่อาจารย์สอนมาก็คือรู้สติมีสติรับรู้ทุกอย่างแล้วก็พอรู้แล้วก็วางเฉยนะครับปล่อยวาง ไม่ยินดีไม่ยินร้ายใจเฉยๆเป็นผู้สังเกตการณ์เป็นผู้ดูอย่างเดียวโดยที่แบบเหมือนเราดูหนังอะดูให้หนังมันฉายไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปอินว่าเสียใจร้องไห้หรือรู้สึกยังไงก็ดูไปเฉยๆดูไปอย่างนั้นพอดูแล้วก็คือวางเฉยปล่อยวางอุเบกขาหลังจากนั้นเราก็ต้องเข้าใจในสิ่งหลัก สัจธรรมความเป็นจริงก็คือเป็นอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปดับไป นะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไป อย่างเราเจอเวทนาในการปวดเรานั่งสมาธินานๆเริ่มปวดแล้วก็ ให้ลองดูอาการปวดมันไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแค่ดูโดยที่เราไม่ต้องแบบอู้ปวดจังเลยปวดจังเลยอยากให้มันหายก็ดูไปสักพัก เดี๋ยวมันก็หายหรือบางครั้งมันก็ไม่หายแต่มันอาจจะต้องใช้เวลามันก็จะอนิจจังไปเองคือเราทำแค่นี้นะครับและท่านอาจารย์บอกที่ผมชอบมากคือความบริสุทธิ์ ของจิตใจมันวัดกันที่การวางเฉยวัดกันที่อุเบกขา ก็คือไม่เอาใจไปปรุงแต่งไม่ไปยินดียินร้ายทำอยู่แค่นั้นคือหลักๆแค่นี้ก็คือมีสติรับรู้ทุกอย่าง แล้วก็วางเฉยอุเบกขาแล้วก็เข้าใจในกฎ ธรรมชาติอนิจจังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นแล้วก็ฝึกบ่อยๆ แล้วคือ ตอนไปแรกๆก็แบบโอ้ตื่นสายนะครับ พอปฏิบัติ 4-5 วันโอ้ตื่นเลยตั้งแต่ คือเขาจะปลุกตี 4นะบางครั้งปลุกตื่นตั้งแต่ตี 3เลยระฆังยังไม่ทันได้ขึ้นมาก็ตื่นแล้วพอแบบแล้วก็รีบไปห้องปฏิบัติรวมไปนั่งสมาธิโอ้มันรู้สึกว่าเอ้ย ที่จริงเรานอน 3-4 ชั่วโมงมันก็เพียงพอแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรมโอ้นอน6ชั่วโมง8ชั่วโมงก็ยังรู้สึกว่าเพลียอยากนอนต่อแต่อันนี้แบบมันอาจจะไม่ได้ทำงานหนักนะก็คือส่วนใหญ่ก็นั่งปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรแต่รู้สึกว่ามันพออ่ะ4ชั่วโมงในการนอนอ่ะมันนิ่งบางครั้งบางคืนนอนไม่หลับเหมือนจิตมันตื่นตลอดแต่ท่านอาจารย์ก็บอกว่าก็พยายามให้หลับนะครับเพื่อที่จะไม่เจ็บไม่ป่วย ก็โอเค ดีมากนะครับก็เลย อยากแนะนำทุกคนถ้าแบบสนใจแบบไปหาค่ายธรรมะหรือค่ายปฏิบัติธรรมที่แบบเข้มข้น จริงจัง นะครับแล้วก็ แบบว่าหลักคำสอนดีสามารถเข้าถึงได้ทุกคนเนี่ยผมแนะนำเลยศูนย์ปฏิบัติธรรมของอาจารย์โกเอ็นก้านะครับ10 วันเป็นอะไรที่คุ้ม อันนี้ส่วนตัวผมนะจากที่บวชมานะครับ 3-4 เดือน ผมว่าไป10 วันนี้ผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นในการปฏิบัติในการนั่งสมาธิวันหนึ่งก็นั่งประมาณ 4-6 ชั่วโมงได้นะครับครั้งหนึ่งก็จะนั่งประมาณ1ชั่วโมงพอ1ชั่วโมงครบก็จะให้พักเปลี่ยนอิริยาบถ5นาที10นาทีเข้าห้องน้ำนั่นนู่นนี่ค่อยมานั่งต่อ นะครับ และทุกอย่างฟรีฟรีทุกอย่างแล้วแต่เราจะบริจาคไม่มีใครว่านะครับก็มีผู้ร่วมบุญต่างๆรุ่นศิษย์เก่าๆรุ่นพี่ก่อนๆที่เคยไปเขาก็ร่วมบุญกันมาหรือ ใครที่มีจิตศรัทธาเขาก็ร่วมบุญมานะครับดีมากผมก็จะไปอีกนะครับเดี๋ยวจะไปอีกเร็วๆนี้ก็แพลนไว้แล้วสมัครไว้แล้วเดี๋ยวรอเขาตอบตกลงก่อนในการสมัครผมรู้สึกว่ามัน โอเคพอเรากลับไปแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีมากๆนะครับดียิ่งขึ้นนะครับคือ เครียดก็มีบ้างแต่เรารู้ว่าเราเครียดแล้วก็พยายามปล่อยวางแล้วก็รู้ว่ามันเป็นอนิจจังแล้วก็พยายามทำตัวให้มันดีขึ้นดีขึ้นทุกๆอย่าง นะครับแต่ก็ต้องปฏิบัติต่อไปนะ คือแรกๆเรา10 วันเนาะมันอยู่ในที่ที่แบบไม่ได้พูดกันไม่ได้มีแบบอะไรมาสิ่งเร้าแต่พอเราออกไปโลกข้างนอกมันก็มีสิ่งเร้าต่างๆกิเลสต่างๆเข้ามา แต่ท่านอาจารย์ก็ให้บอกว่าให้ปฏิบัติธรรมวันละ2ครั้งเช้าเย็นครั้งละ1ชั่วโมงก็พยายามทำ <laughs> บางวันก็ทำได้ไม่ได้แต่ก็พยายามทำแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปปฏิบัติธรรมอีกเพราะมันเอื้อ จริงๆเนี่ยตรงนั้นก็ไม่มีอะไรก็แบบ คือไม่ให้จับมือถือเลยอยู่บ้านเราก็จับมือถือบางครั้งก็ดูนั่นดูนี่ตอบแชทตอบนั่นดูนี่โพสต์ต่างๆคลิป ข่าวต่างๆคลิปดราม่าต่างๆมันก็มีเนาะนะ ก็ไปปฏิบัติธรรมดีจริงๆแนะนำนะครับดีๆมากๆดีแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้นมันมีความสุขขึ้นมันแบบ มีความสุขสงบ เครียดลดลงไม่ได้ไปอาฆาตพยาบาทใครมีจิตเมตตานะครับยิ่งงานของผมเป็นเกี่ยวกับการรักษาการนวดคนไข้ทีนี้เราก็พยายามต้องมีจิตเมตตาในการที่อยากให้เขาหายให้เขาดีขึ้นให้เขา อาการปวดน้อยลงเจ็บป่วยน้อยลงนะครับแล้วก็คิดค่ารักษาตาม ที่เราแบบ โอเคพอใจไม่ได้แบบสูงเกินหรือต่ำไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่อนาคตก็ไม่แน่ถ้าเรารู้สึกว่าพอแล้วมันก็มี <laughs> โปรโมชั่นดีๆในการรักษาหรือแบบ ต่างๆที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็ทำให้เต็มที่เพราะสุดท้ายเราก็แต่ละคนเราอายุก็ไม่เกิน100ปีหรอกสักเท่าไหร่80ก็ถือว่าเยอะแล้วก็พยายามใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้มันมีคุณค่ามากที่สุดทั้งต่อตนเองและผู้อื่นทั้งต่อครอบครัวสังคม นะครับแต่ทำแล้วมันดีจริงๆสุขสงบมันเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่มัน มันไม่แบบ สุขอย่างอื่นนะสมมุติอย่างสุขจากการกินอะไรกินแล้วมันก็ต้องกินอีกพออิ่มมันก็หายหิว พอหิวอีกมันก็อยากกินอีกไปเรื่อยๆมันสุขไม่มีแต่ถ้าสุขจากธรรมจากสงบสุขมันสุดยอดตามคำที่พุทธเจ้าบอกทุกอย่างนะครับของอาจารย์โกเอ็นก้าบอก ชอบมากๆแนะนำนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมโกเอ็นก้ามีหลายสาขาภาคอีสานก็จะมีโคราชมีอุดรขอนแก่น แล้วก็มีทุกภาคทั้งภาคเหนือภาคใต้กรุงเทพอะไรก็มีเยอะนะครับก็ติดตามได้เลยก็เข้าไปใน Google เขียนว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมอาจารย์โกเอ็นก้าก็ได้นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์บอกอยู่มีตารางอบรมตลอดทั้งปีว่าเดือนนี้ที่ไหนจัดบ้างวันนั้นวันนี้ก็สมัครไปเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมดีจริงๆศูนย์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาอาจารย์โกเอ็นกาครับผมไปแล้วครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกบน10 นาทีนี้ยาวมากเลย ขอบคุณครับ